เบอร์เกอร์ที่เนี่ยมันแตกต่างจากร้านอื่นยังไง
เบอร์เกอร์ที่นี่จะเป็นเบอร์เกอร์ที่มีความเป็นไทยผสมเข้าไปด้วย
signature ของที่ร้านนี้
ถ้าเกิดให้บูมเลือกหนึ่งตัวที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Wife ค่ะ
White ใช่ไหม
ใช่ ตัวน้ำพริกอ่องผสมเบคอนแจม
เออหั่นแล้วมันต้องแบบนี่ไง นี่ไง อืม อืมเนื้อเราย่างแบบจุยซี่มากกัดไปนี่แบบ
ค่ะ
ฉ่ำอ่ะคือมันแบบ
น้ำแตก
มันแจกในปากทั้งหมดมันจุยซี่มันแบบมันฉ่ำราดด้วยซอสที่เป็นซอส
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องซึ่งพอมันเข้ากันทั้งหมดแล้วเนี่ยฮะมันแบบโคตรดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดว่าไงมันอร่อยมาก สวัสดีครับวันนี้ Signature Dish นะครับพาคุณมาอยู่ใจกลางกรุงเทพกันเลยทีเดียวนะฮะมาอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 23 ครับและแน่นอนวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชิมเบอร์เกอร์ฮะเบอร์เกอร์ที่นี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะ แต่จะไม่ธรรมดายังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกันที่ร้านนี้ครับ Chunky More Than Just a Burger ไปครับ พยายามจะหาที่แล้วข้างล่างหาไม่ได้ก็เลยต้องมาคุยข้างบนอ่ะแนะนำใช่เชฟบูมครับ
ต้องเปลี่ยนสถานที่นิดนึง สวัสดีค่ะ
เชฟบูมเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน chunky เดี๋ยวต้องถามเชฟบูมเลยคำถามแรกที่ผมจะไปแล้วก็ถามทุกที่เลยก็คือว่า
ค่ะ
Signature Dish ของ chunky เบอร์เกอร์นี่คืออะไร
มีทั้งหมด 3 ตัวค่ะ
3ตัว
Classic Wife แล้วก็ Daddy
เดี๋ยวก่อนมันมีที่มาที่ไปยังไง
ก็คือที่มาที่ไปคือเป็นเบอร์เกอร์ที่สร้างมาจากบุคลิกของคนค่ะ
เฮ้ยเหรอ
อย่างตัวคลาสสิกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบผู้ชายแบบ นุ่มๆแบบ
อืม
ไม่ดูไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าซ่อนอมเปรี้ยวอมหวานเอาไว้
นุ่มๆ
ก็คือตัวคลาสสิกนั่นเองคลาสสิก
เหมือนเจ้เหมือนเจ้
ก็ตัว
<laughs>
Wife ก็คือตัวภรรยาของไอ chunky เนี่ยค่ะหรือไอคลาสสิกแล้วไอตัว
แล้ว
Wife เนี่ยค่ะเป็นภรรยาก็คือจะเป็นผู้หญิงแบบปากแดงแซ่บๆเดินสับขา ก็เลยจะได้เป็น Wife ก็คือเป็นตัวน้ำพริกอ่องผสมเบคอนแจม ก็จะเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนัวๆ
น่าสนใจแล้วใช่ไหมเบอร์เกอร์น้ำพริกอ่องอ่ะต่อ
แล้วก็ตัว Daddy เนี่ยค่ะจะเป็นตัวพ่อตาของ chunky
พ่อตาของ chunky ดู
ใช่เขาเป็นคนดุ เราก็เลยเอาตัว truffle brown sauce มาเพื่อแบบกินเข้าไปเราจะรู้สึกว่าแบบนุ่มลึกสุขุมประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่า3ตัวที่เป็น signature ของที่นี่เนี่ย Character มันจะถูกแยกออกไปโดยไม่ว่าจะเป็นชื่อของแล้วก็รสชาติด้วย
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม อยากจะรู้แล้วว่าเบอร์เกอร์ที่เนี่ยมันแตกต่างจากร้านอื่นยังไง
เบอร์เกอร์ที่นี่จะเป็นเบอร์เกอร์ที่มีความเป็นไทยผสมเข้าไปด้วยสามารถมาประยุกต์กับเบอร์เกอร์ของเราได้โดยที่ไม่ใช่การยัดเยียด
อืม อืม
มันเข้ากันด้วยดีแบบ smooth กลมกลืนไปด้วยกันนั่นแหละค่ะคือความแตกต่างของเบอร์เกอร์ร้านบูม
แล้วถ้าเป็นเขาเรียกว่าเป็น signature ของที่ร้านนี้เวลามาถึงร้านนี้จะต้องชิมเราจะต้องทานด้วยมันคืออะไร
ใช่ ก็คือถ้าเกิดให้บูมเลือกหนึ่งตัวที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Wife ค่ะ
White ใช่ไหม
ใช่ตัวน้ำพริกอ่องผสมเบคอนแจม
อืม
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวจะขอไปดูบูมทำได้ไหมแห่
ได้เลยเชิญเลยค่ะ
บุกครัว ก่อนที่จะทำ White Burger ถามก่อน chunky แปลว่าอะไร
chunky แปลว่าใหญ่ๆค่ะก็คือเหมือนเบอร์เกอร์ร้านบูมที่ใหญ่ๆใหญ่มากๆที่แบบกินคนเดียวอิ่มเลยลูกเดียวอิ่ม
ใหญ่ๆ แล้ว ถ้าเป็น character คนก็ใหญ่ๆแบบนี้
ก็
ใช่ไหม
ใหญ่ๆอ้วนๆ
เออ ก็ประมาณนี้นะ <laughs> มีจับพุงด้วยเว้ยอ่ะเริ่มทำเลย
<laughs> โอเคค่ะ
เริ่มทำเริ่มจากยังไงอ่ะ
ก็จะมีขนมปังนะคะที่บูมทำเองอบเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เห็นบอกว่าเป็นขนมปังที่เป็นสูตรของทางร้านด้วย
ใช่เป็นสูตรลับเฉพาะเลยของทางร้านก็คือจะไม่มีทางเหมือนที่ไหน
ทาเนยเรียบร้อยแล้วบนขนมปัง
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยว
อืม
อันนี้ก็จะเป็นซอสไว้ค่ะเป็นซอสน้ำพริกอ่องผสมเบคอนแจม
ซอส เอออ่ะ
แล้วเราก็อันนี้ก็คือเดี๋ยวเอาจะเอาไปอุ่นนะคะแล้วขนมปังก็เอาไปย่างให้
อ่ะ ได้
ที่บุมทาเนยเพื่อให้ขนมปังหน้ามันกรอบ เก่ง
เออ
คนจ้องเยอะกลัวไข่แตก <laughs> ต่อไปเดี๋ยวไปย่างเนื้อกันค่ะ
หน้าย่างเนื้อไป โอเค แล้วเนื้อที่ใช้อันเนี้ยต้องปรุงรสอะไรป่ะ
ปรุงเกลือพริกไทยค่ะเกลือพริกไทยแล้วก็
เออ
herb ตามชอบเลยที่ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากเอาไปทำก็ไทม์โรสแมรี่อะไรพวกนี้
เฮ้ยไม่ร้อนเหรอ
น่าจะรู้
ร้อนเปล่า
ไม่ร้อนมากอ่ะลอง
แล้วมันต้องอะไรมันต้องจิ้มแบบ
ก็จิ้มจิ้มลงไปค่ะ ร้อนไหมคะ
ถ้ามันดึงๆเนี่ย
มันถ้าเกิดประมาณนี้ก็น่าจะสักใกล้แล้วค่ะใกล้มีเดียมละอีกแบบหนึ่ง
ใกล้ อ๋อ ขนมปังได้แล้วไข่ได้แล้วเนื้อได้แล้วโอเค
เดี๋ยวโบขอยืมทางนี้นะคะ
จะเริ่มประกอบร่างอันนี้คือซอส
อันนี้คือซอส chunky sauce ค่ะชื่อของมัน homemade chunky sauce แต่อันนี้มันคือเหมือนเป็นตัวดึงรสชาติเนื้อนิดนึง
อืม
แล้วก็เราจะทาซอส
แล้วก็ทาซอสลงไป
ไว้ลงไปน้ำพริกอ่องเบคอนแจม
ใช้เยอะเหมือนกันเนาะซอส
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
โอเคก็เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
Chunky Wife Burger ค่ะ
เอาละครับ หลังจากที่เราทำ
Chunky Wife Burger ค่ะ
หรือว่าเบอร์เกอร์น้ำพริกอ่องอ่องอ่องแอบแอบอ่องอ่องนะ ได้เวลาที่เราต้องมาชิมกันแล้วล่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่ม
ของใช่ของตรงหน้าเราเยอะแยะมากมายเลย เราเริ่มอะไรจาก
จาก appetizer ก่อนเลยแล้วกัน
appetizer
อันนี้เป็น onion rings ค่ะ
Onion Ring นะครับ
แต่ความพิเศษของมันจะอยู่ตัวซอสนะคะ ตัวซอสตัวนี้จะเป็น homemade ketchup ค่ะ ที่เรา add แบบ some herb ไทยลงไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซอสไข่เค็มและชีส
ซอสไข่เค็มและชีสนะครับ
ไข่เค็มไชยาและชีส
จิ้มจิ้มพอไหม
ได้
ได้ไหม
งับเลยจ้า
โอเค
โอ้ย
เป็นไงเฮ้ยกินดิ
น้ำลายสอ
กินด้วยกันกินด้วยกันมาเลยมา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 
<laughs> ค่ะเรียก test test test
มันเทด้วยกันเป็นไง คือคุณผู้ชม อันนี้ยังมีความกรอบอ่ะ มันกรอบมากอ่ะ มันกรอบ แล้วก็พอจิ้มกับ ซอสไข่เค็ม มันไม่ได้มันจัดจนเกินไปฮะ มันพอดีที่จะทานได้ งั้นผมขออนุญาตจิ้มซอสที่เป็น ketchup อีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้ที่เป็น ketchup
ได้กลิ่นอะไรไหมคะ ketchup
มันได้กลิ่น herb อ่ะ ได้กลิ่นเป็นเหมือน
ผงกะหรี่ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ไหม พี่กำลังจะบอกมันออกแนวผงกะหรี่แบบว่า เออ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากับอีตัว ketchup ตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันเข้ากันมากคุณผู้ชม อันนี้แนะนำมาทานเลยนะซอสตัวนี้ รับรองคุณจะไม่ได้ทานจากที่ไหนแน่ๆเลยนะครับ
ต่อไปก็เป็น Caesar salad ค่ะ แต่ความพิเศษของ Caesar salad ที่ร้านบูมก็คือตัวซอสมันจะทำมาจากปลาอินทรีเค็ม
ปกติเนี่ยถ้าเป็นฝรั่ง
เขาจะใช้แองโชวี
แองโชวีแต่ของเราเนี่ยเด่น
ใช่ ใช้ปลาอินทรีเค็ม
บ้านเราเด่นปลาอินทรีเค็มเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ปลาอินทรีเค็มมาทำ
ใช่แล้วไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนเนี้ยค่ะ มันคือเบคอน crumble หรือว่าภาษาไทยก็คือประมาณว่าคุกกี้เบคอน
เป็นคุกกี้มา
บูมได้ inspire มาจากที่ Caesar salad ปกติแล้วอ่ะเขาจะมีเป็นเบคอนทอดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ขนมปังครูตองพาเมซานชีสบูมเอา3อย่างเนี้ยมารวมกันกลายเป็นคุกกี้เบคอน
มารวมกัน คุกกี้เบคอนนะครับอ่ะขออนุญาตชิมเลยชิมด้วยกันได้เลยนะคุณมาอ่ะ
ใช่ เชิญเลย ได้ค่ะ ขอบคุณครับ
นี่นะครับผักสดๆ
กรอบมาก
นะ มันเข้ากันอย่างน่าประหลาดอ่ะ มันไม่ได้มันหมูอ่ะ มันเป็นมันที่แบบมันเกิดมันเหมือนคุกกี้อ่ะคุณกินคุกกี้รส
เบคอน
เบคอนอ่ะมันก็เป็นอีก feel หนึ่งนะ ผมเชื่อว่าที่อื่นไม่มีมีที่นี่อ่ะ มาถึงพระเอกกับนางเอกของที่ร้าน
อันนี้จะเป็น Chicken Salted Egg ค่ะ ไก่ซอสไข่เค็มชายาและชีสคือจะเป็นซอสตัวเดียวกันกับตัว dip ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่า จะมีหอมดองแตงดองที่เราดองเองค่ะเพื่อมาตัดรสชาติให้มันมีความแบบเปรี้ยวมันอะไรอย่างนี้ ต้องลองทานดู
ทีแรกคิดว่าจะหั่นยากนะหั่นง่ายกว่าที่คิดไว้
สองสาม
จะไม่
chunky ไหมคะ
มัน chunky มากอ่ะใช่สมกับชื่อร้านจริง chunky มันเป็นไก่ที่กรอบแล้วก็ซอสที่แบบว่าเป็นซอสไข่เค็มอะฮะที่เป็นซอสไข่เค็มที่เป็นซอสไข่เค็มจริงๆมันเข้ากับขนมปังที่เราคุยตั้งแต่แรกว่าขนมปังที่เนี่ยเป็นขนมปังสูตรของทางร้านซึ่งแบบ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนกันมาไม่รู้เท่าไหร่จนได้สูตรนี้มามันนุ่มมากคุณไก่กรอบขนมปังนุ่ม ซอสพอดีซอสเนี่ยมันไม่ได้เค็มมากเกินไปมันไม่ได้แบบว่า
ใช่ มันนวลนวลใช่ค่ะ
มันนัวกำลังดีอ่ะ ชิ้นเมื่อกี้นี้
เลิศ
เรียกว่าเลิศแล้วแต่มาถึงตัวที่เลิศที่สุดเลิศมากกว่า
เลิศแล้ว Chunky Wife Burger ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น signature ของที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะเป็นน้ำพริกอ่อง
ใช่ไหมฮะ อ่ะมาเริ่ม
หั่นเลยนะคะ
หั่นเลย
เอาอีกสักครึ่งหนึ่งไหมคะ
แค่นี้โอ้พอหั่นหั่นแล้วมันต้องแบบนี่ไง นี่ไงความสวยงามนี่มันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ อ่ะมาลองชิมกันเลยตัก
โอเคครับ
หยิบเลยไหม
ได้เลย
อ่ะ ลอง อืม อืม
หนูกลืนน้ำลายเอือกใหญ่มาก
หนูก็กินหนูกินเลย เบอร์เกอร์อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกขนมปังเขานุ่มอยู่แล้วกัดไปไม่ต้องไปฝ่าด่านขนมปังกัดไปถึงเนื้อทันทีเนื้อเราย่างแบบจุยซี่มากกัดไปนี่แบบ
ค่ะ
ฉ่ำอ่ะคือมันแบบ
น้ำแตก
มันแจกในปากทั้งหมดมันจุยซี่มันแบบมันฉ่ำราดด้วยซอสที่เป็นซอส
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องซึ่งมันแบบ คือคุณจะไปนึกภาพน้ำพริกอ่องจ๋าๆนะอันนี้มันไม่ได้แบบน้ำพริกอ่องจ๋าแต่ว่ามันมีกลิ่นอายของน้ำพริกอ่อง
ใช่ค่ะ
ซึ่งพอมันเข้ากันทั้งหมดแล้วเนี่ยฮะมันแบบมันโคตรดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดว่าไงมันอร่อยมากอ่ะมันหอมเขากัดไปเนื้อทั้งเนื้อทั้งน้ำพริกอ่องคือมันหอมขึ้นจมูกแต่รสชาติไม่แรงแล้วก็คนที่ไม่ได้ชอบอาหารรสจัดผมแนะนำมาทานที่นี่แล้วมันไม่ได้มีส่วนของความเผ็ดอะไรเลยมันอร่อยมาก เอาละครับตามธรรมเนียมของ Signature Dish นะฮะเราจะต้องเปิดราคากันแล้วล่ะนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นหอมทอดหรือว่า Onion Ring
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
200ค่ะ
200นะฮะต่อมาถึงตัวที่2นะฮะ
ใช่
Ceasa salad เท่าไหร่
230ค่ะ
230เท่านั้นเองนะฮะโอ้โหผักมาสดๆเต็มๆแล้วก็มี crumble ของ เบคอน
ใช่
เบอร์เกอร์ที่เป็นไข่เค็มซอสไข่เค็มชื่อเต็มๆว่า
ใช่ซอสไก่ไข่เค็ม Chicken Salted Egg and Cheese ค่ะ
อันนั้นราคาเท่าไหร่
340 บาทค่ะ
340 บาทนะครับแล้วก็พระเอกของเรานั่นก็คือตัว
ใช่
signature ของที่ร้านนั่นก็คือ
signature ก็เป็น White Burger 330 บาทค่ะ
330 บาทนั่นก็คือเบอร์เกอร์ที่เป็นซอสน้ำพริกอ่องนะฮะคุณ หลายคนถามว่าถ้าฉันไม่ทานเนื้อล่ะ
เปลี่ยนเป็นหมูได้ค่ะ
ได้
เบอร์เกอร์ที่ร้านส่วนมากที่เป็นเนื้อสามารถเปลี่ยนเป็นหมูได้ทุกตัว
ใช่แล้วมาถึงเครื่องดื่มนี่คือ
Rose and ลิ้นจี่โซดาค่ะ
Rose and ลิ้นจี่โซดานะฮะเท่าไหร่
85 บาท
85 บาทนะครับอันนี้คือ cinnamon
ใช่
มันก็จะหอมกลิ่น cinnamon ด้วยนะรวมๆแล้วทั้งหมดก็เรียกว่าดีมากๆเลยทีเดียวมาทานกัน2คนก็ประมาณนี้นะฮะเซตนี้อ่ะสุดท้ายก่อนจะจากกันนะฮะให้เชฟบูมฝากร้าน
chunky ค่ะร้านอยู่ที่สุขุมวิท23 นะคะสามารถเดินทางมาด้วยตัวเองได้3วิธี BTS MRT ถ้าแล้วก็ขับรถมาเอง
แล้ว BTS ที่ลงสถานีไหน
BTS ลงอโศกค่ะ
ฮะลงอโศก
MRT ลงสุขุมวิท
แล้วก็ถ้าขับรถมา
ขับรถมาจอดรถที่โรงแรม 2T Hotel ค่ะแล้วก็ร้านเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดเลยค่ะตั้งแต่
ครับ
11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
แล้วก็มาก็จะเจอกับเชฟบูมทำอาหารอยู่
ใช่ ก็ส่วนมากก็จะอยู่เกือบทุกวันค่ะแต่ว่าไม่ได้อยู่ทั้งวันโทรเข้ามาเช็คก่อนได้ค่ะว่าจะอยู่ไหม
อ๋อ ได้ โอ้อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณบูมมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาช่วยแนะนำอาหารวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรัก ล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวก้า รักต้องล้างค่ะ